สวัสดีค่ะ วิถีภูไท channel ค่ะ แพรยินดีต้อนรับพี่น้องสุขุสุคนนะคะ วันนี้ป้าแพรจะมาตัดกล้วยค่ะ กล้วยสุกเขียวค่ะพี่น้อง กล้วยสุกเขียวแต่บางเทื่อมันก็สุกเหลืองแล้วนี่เนาะค่ะพี่น้องนี่ ได้สิบเอ็ดหวีค่ะพี่น้องคืนนี้นะ ป้ากับลุงว่าเรามาถ่ายอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะพอดีเพิ่นไปเอ็ด เอ็ดเฮิรนค่ะเพิ่นเอ็ดเฮิรนมันเสียงรบกวนหลายป้าก็เลยไม่ได้ออกมา แค่คืนเดียวค่ะพี่น้องกล้วยก็สุกแล้วเบิ่งแหน่ กำลังพอดีแซ่บค่ะพี่น้องนี่ มาเด้อกินกล้วยสุกเขียวนำป้าแพรเด้อค่ะพี่น้องนี่เบิ่งแหน่ปลูกสบายสบายจ้ะกล้วยนี่น่ะ เพราะว่าปลูกถิ้มไว้ซื่อเพิ่นก็หื้นแล้วจ้ะพี่น้องมีได้โค่ยยากคือกล้วยไอ้ คือกล้วยไอ้เผลอกล้วยสุกเขียวสีทองเพิ่นน่ะเนาะ อันนั้นน่ะต้องโค่ต้องรดน้ำบำรุงเพิ่นคัก อันนี้นี่คือเราปลูกไว้ถิ้มไว้ซื่อจ้ะพี่น้องเพราะว่าดินบ้านนี่มันมันก็ดีอยู่แล้วค่ะพี่น้อง นี่ แต่ว่าหน้าแล้งเพิ่นก็สิมีค่อย เป็นหน่วยใหญ่กะด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าตามจริงเพิ่นสิหน่วยใหญ่กว่านี้หน่วยทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นสิแบบ หน่วยตึงเนาะบ้านเราว่ากล้วยหน่วยตึงน่ะค่ะพี่น้อง แต่อันนี้ก็ถือถือว่ามีน้อยเด้อค่ะพี่น้อง ยามกินสุกนี่สิหวานหอมเด้อพี่น้อง ส่วนมากก็ มันสุกก็แบ่งให้พี่ให้น้องกินจ้ะแบ่งลูกหลานกิน แบ่งพี่แบ่งน้องกินค่ะพี่น้องนี่มี มีได้หายจักเทื่อค่ะพี่น้อง แหน่เป็นตาออนซอนหลายค่ะพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เฉลยๆก็มากินกล้วยสุกเขียวนำป้าแพรเด้อค่ะพี่น้องนี่ หวานหอมจ้ะ เห็นแม่นเราอั่นเห็นแม่นอยู่แซ่บ คักกว่านี้ก็คือเราเราตัดเราตัดเป็นหวีแล้วก็ เราใส่ตู้เย็นไว้พร้อมค่ะพี่น้องแต่ว่าอย่าอย่าให้มันหลายมื้อเด้อจ้ะถ้าหลายมื้อเพิ่นก็สิซ้ำก็ มีแซ่บจ้ะพี่น้อง เราซื้อนี่เพิ่นเนื้อเพิ่นก็สิเหนียวเลยจ้ะบัดนี้น่ะเหนียวนุ่มหอม ยามเรามาตา ไร่แต่สวนเมื่อยๆนี่เปิดตู้กินก็โอ๊ยได้แรงหลายค่ะพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆกินกับก็แซ่บคือเดียวจ้ะพี่น้องบางบางเทื่อก็ แล้วแต่บรรยากาศเนาะบางเทื่อเราคิดเยอะเราก็กินจ้ะพี่น้องแซ่บ หรือว่ากินซื่อๆก็ได้แรงคือเดียวจ้ะพี่น้อง ส่วนมากก็สิตัดใส่บาตรนำจ้ะพี่น้อง แหน่ตาออนซอนหลายค่ะ สิบเอ็ดหวีค่ะพี่น้องหวีนี้ป้านับตอนนั้นได้จักหน่วยน้อป้าก็สิลืม ป้าก็สิลืมว่าจะสามสิบกว่าพู้นเดะจ้ะพี่น้อง อาถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ป้าแพรด้วยนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ ปลูกง่ายค่ะพี่น้องนี่น่ะ เอานำยาย ยายอยู่ข้างบ้านเพิ่นเอาให้จ้ะนี่น่ะ ป้าก็ปลูกอยู่นี่แด่ ปลูกอยู่โซนแด่จ้ะพี่น้อง มื้อนั้นก็พอดีลูกสาวเพิ่นมา ก็เลยเอาไปตัดไปฝากในดองพร้อมจ้ะพี่น้อง ของในดองเราก็ได้ เพิ่นเอาไปปลูกก็ได้กินแล้วเดะค่ะพี่น้อง ได้สิบ สิบสามหวีของเราน่ะ เพิ่นว่าได้กินแล้วว่าซั้น ปลูกง่ายอยู่ค่ะพี่น้อง พอ พอปลูกไว้กินอยู่ค่ะ อยู่สวนป้าก็ได้กินสองสามเทื่อแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ปีนี้คือเพิ่นมีอยู่เฮือนก็ดอก เพราะว่าแล้งเนาะ ฝนไม่ค่อยตกเพิ่นก็เลยมีอย่างงามปานเลยจ้ะอยู่สวนก็ ปกติเนี่ยเฮือนแบบ โอ๊ย กินนำไม่ทันจ้ะยามเฮือนก็ มันก็งามงามจ้ะพี่น้อง